รัตน์แก้วบริสุทธิ์ สงขลา หมายเลข 520 จิรพัฒน์ ฉันทะยะลา หมายเลข 208 สุรัตวดี แวยง ปัตตานี หมายเลข 625 ศรีกมลจิตหลัง สตูล หมายเลข 519 wantana issaranusorn ยะลา หมายเลข
เฮ้ยเนว
426 อิสริยาพร จาลิ ตรัง หมายเลข
ไปแล้ว
209 สิรินยา มะซะ ปัตตานี และหมายเลข 618 อนิสตา มาซะ สตูลค่ะ
ไม่เผื่อเดี๋ยวโดนแซงกลับอยู่แล้ว
เรียกครั้งสุดท้ายในรายการที่ 203 เขย่งก้าวกระโดดชาย ขอให้นักกีฬามาพร้อมกันที่จุดรับรายงานตัวด้วยค่ะ
ชิบหายแล้ว
ประกาศอีกครั้งนะคะ เรียกครั้งสุดท้ายในรายการที่ 203 เขย่งก้าวกระโดดชาย ขอให้นักกีฬามาพร้อมกันที่จุดรับรายงานตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นิวสู้ๆชมพู่สู้ๆ
บอกทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆมาแล้วทุบไปอีกทุบไปเลย
โดนแซงแล้วเหรอ
ยังติดอยู่เลยวะ
มองไม่เห็นค่อยเห็นอะย้อนแสง นิวที่3ชมพู่ที่5ตอนนี้
ห่างไกลแล้วเว้ย6แล้ว เร็ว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 
เฮ้ยจะแซงขึ้นที่2แล้วโอ้ยเกาใช่ไหม
บูอยู่ไหนวะ บูเร็ว
ชมพู่ที่4แซงไปแล้ว
ที่สี่ก็
ไอ้นิวมันใจสู้เว้ย
นี่ตามติดกลุ่มนำ
กลุ่มผู้นำอ่ะเขาเรียกใช่ไหม
กลุ่มนำเฉยๆ เร็วเร็วเร็ว ตามไป
เร็วๆเอกเนว
ตาม
เนวสู้ๆเร็วๆเนว
เบอร์สี่ยิกดิเบอร์สี่ยิกไป ยิกไปยิกไป
ชมพู่สู้ๆเร็ว
ชมพู่ตามไปเลยชมพู่
นิวตอนนี้ก็อยู่ที่3ตอนนี้นิวอยู่ที่3ความเร็วเริ่มตก
น้องเมื่อย
มันเริ่มทิ้งอะ ทิ้งห่างแล้ว
เริ่มมีระยะห่าง
ที่4แล้ว เร็วเร็วเร็วอย่าหลุด นิวเร่งอีก
เร็วตามเร็วนิว
นิว
เลยแกมาแล้ว ยิกไปติดไป
นิวก็ที่4มีระยะห่าง เมตรหนึ่ง ก็ชมพู่ตามมา ที่5นิวหลุด ไกลมาก
ด้วยค่ะ ประกาศอีกครั้งนะคะในรายการที่204วิ่ง 5,000 เมตรชายขอให้จังหวัด พัทลุงแล้วก็จังหวัดปัตตานีส่งนักกีฬามารายงานตัวด้วยค่ะ
นี่เป็นกลุ่มหลังท้ายไม่ต้องตกใจ นู่นกลุ่มผู้นำ และนู่นนิว
เมียเรากินมาเงี้ย ก็แกงเลยต้องทำงานมา ว่าไม่ต้องทำอะไรแต่กินก็ได้ไม่เป็น มาเลยนะที่ได้
ใจพิษดีว่าใจโทษ ใจโทษมาได้เหลือ เชื่อพี่
สมระยะนั้นเลยไม่ต้องแค่แหละราศีซ้ำ ไม่เปลือเลย
นิวติดแล้วนิวเร็วอีก สู้ๆนิว
มันถ่ายไม่ได้แล้วเบิก
ฮะ
ถ่ายไม่ได้แล้วเบิก
ของมึงเหรอ ได้มั้ย
เนี่ยพอกดเลย ถ่ายไม่ได้แล้ว
นั่นแหละมันเล็กก็มันเล็กมันบอลเล็กล่ะ ใจมันก็เต็มใจมันก็เหนื่อยนี่เห็นไหมนี่ที่ดองนี่ตาเต็ม นี่วิ่งกี่กิโลเมตร โอ้
เจ็บไหมเจ็บลมไหมเนาะ
เป็นเราบ้านนี้เราต้อง
ได้ทำรอบเดียวเอาเรื่องทำรอบเดียว
ก็
เรื่องกินเรื่องใหญ่
โดนนกรอบ
บุรีเยอะบุรีสอง
ไม่ผมไม่สนครับ เรื่องใหญ่ๆผมก็ไม่สน
นั่นเรามาทุบมวนนี่เทียนไปห้าเลยทุบไหนทุบตรงนี้ทุบได้กูก่อนอนุมัติคนเดียวกูก่อนอนุมัติคนเดียวกูไม่อนุมัติ กูคนเดียวก็ยอมยอด กินนุ่ม กินข้าววัด อนุมัติเพื่ออะไรจอดพิเศษกูไม่อนุมัติจอดตรงนู้นเราได้พอรุ่นจ้า
ไปไหนแล้ว
เราว่าจอดตรงนี้เลือก
นี้เบอร์6ที่1เบอร์1ที่2เบอร์8ช่างมัน
เร็ว
เบอร์4ที่3
เอาไม้กี่ตีช่องมันเล็กตีช่องมันเยอะ
นิว
เร็ว ตามเร็ว
ติดแล้ว2รอบสุดท้ายนิว
ตามเร็ว ตามไป
โอ้ยมันปันนี้ได้นี่มันได้ปันนี้ก็ยอมรับมันเลย
ผู้สู้ๆ เบลอใช่ นู้นตรงข้าม
นี่ละทีนึง
เบอร์6ไม่ใช่เหรอ เสื้อฟ้าที่ซอยมาอยู่ดู
ทีนึงเบอร์6
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
ที่6ที่หนึ่งเลยกาโด ต่อคนเรานี่
ที่หนึ่ง
เบอร์7
ที่สอง
นี่นกรอไปละ
ไอ้นิวอัดยังนี่
ฮะ
มันอัดยังนี่
อัดแล้ว ก้าวยาวขึ้น นิวเร็ว
นิวอัดอีกอัดเลย
ฮะ นิว
นิวอัดเลย
ไปเลย
ฮะ
อันสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายนิว ยัดเลย เต็มที่ครับ
ลงนั้นไม่ได้เกณฑ์
นิวที่สี่
มันนอกรอบแล้วด้วย
อันนี้โดนนอกรอบ ชมพู่ มาว่าความประสบความสำเร็จ ชมพู่ ไอสัตว์ ลายเข้า ผู้โซโซ
เร็ว
ที่หนึ่ง
ไปได้ถ้านี้มันไม่ตับปิดมันตับปิดแค่เลย มันตับปิดแค่มันได้อะไรแล้วบอกอะไรทีนี้
โอ้ใครเข้าที่หนึ่งวะเบอร์หกเข้าที่หนึ่ง ไอ้นิว ที่สี่
นั่นถ้าว่ามันยิงเร็วที่เดิมนะถ้าแกนมามันยิงก็ตรงนี้ยิงกันติดติดติดนี่มันตามตัด มันไม่มีใครแรงหุดตรงนู้นล่ะบอกตรงนู้นว่าพยายามยิงกันติดติดติดเดี๋ยวมาตับปิดตรงนี้มีทิศนะ ดูนู่นเบอร์ซี่เบอร์ซี่นอกรอบแล้วนั่นเบอร์ที่เราได้ที่ท่าม นอกรอบไปเลย เอาที่ซ้ำมาได้
เบอร์สี่เข้าที่สาม เบอร์ห้า อู้ ตัวฮิต สุดยอด ได้ที่สี่อยู่นะ
มีทั้ง8 คนอยู่
เออได้ที่สี่อยู่
นิว
นิวซึมเลยอย่านะ
ถึงแล้ว
ทำดีแล้วทำดีแล้ว นักกีฬาตัวจิ๋ว นักกีฬาตัวจิ๋ว ย้อนแสงมองไม่เห็นเลยวันนี้แกตัวดำอุ้ยเข้าใกล้แล้วขาว ไม่ได้ไม่ได้ต้องถอย เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะน้อง เหนื่อยไหมคะคนดี ตายอยู่แล้วอะไรตาย ชมพู่ถ่ายรูปดาราอีกรอบ 12 นาทีของกู
กอดพี่เมย์หน่อยไหม กอดพี่เมย์หน่อย
280 ปึ๊ก